คือลอรี่กับเอสคือเรลลี่
เอาเลยพูดเลย
นะครับวันนี้เราสืบสวนบางปะกงร่วมกับงานปอบางปะกงนะครับทีมงานบางปะกงทุกคนนะครับอันนี้นะครับ บุกจับ
พูดดังๆหน่อย
ซีอิ๊วขาวนะครับตราเด็กสมบูรณ์นะครับ นี่ ผู้บริโภคมาดูกันนะครับ
อันนี้ของ
นี้ของปลอมนะครับ ดู
วิธีการดูของปลอม
นี่ดูรูปลักษณะโลโก้กันเลยนะครับนี่ นะครับ
น่าจะซีด
น่าจะซีดนะครับ เหมือนเด็กป่วย
ๆ
เด็กไม่สมบูรณ์อันนี้เด็กป่วย นะครับ
เด็กไม่สมบูรณ์
เด็กไม่สมบูรณ์อันนี้เด็กป่วยหน้าซีด
จุดสังเกตที่สองอ่ะ
จุดที่สังเกตที่สองนะครับเนี่ย มันอ่านภาษาอังกฤษว่า naturally
อะไรของแท้จะเป็นแบบไหน
ของแท้ ดูหน้าตาเด็กก่อน อันนี้เด็กสมบูรณ์ของจริงนะครับ
สมบูรณ์ผิวจะดี
อันนี้สมบูรณ์ผิวดี
ผิวพรรณดี
ผิวพรรณดีนี่ภาษาอังกฤษนะครับ
ต่าง เทียบใกล้ๆดิ
อ่านว่า naturally
<laughs> เอาเทียบกันเทียบกัน
แล้วก็ฝา นะครับฝา นี่ฝานะครับ ถ้าเป็นของบริษัทแท้ๆเขานะครับ จะเป็นอะไรอะไอ้รักโลกอะฝารักโลกอะ
ฝารักโลก
สามารถแยกส่วนได้
จด จดลิขสิทธิ์ นี่ดูของปลอม ฝาจุกน้ำปลานะครับ
ไหนมันไม่ชัดเจนไหมโฟกัส
นี่เห็นไหมครับนี่เทียบกันดูเทียบกันดู
โอเค
นี่ของแท้นะครับ
ฝามันจะแตกต่างกันนิดนึงตรงนี้
ได้ ได้ครับจะเป็นรอยใช่
กับตรงนี้อันนี้จะเป็นเหมือนฝาน้ำปลาปวดแบบเก่าเลยอันนี้จะเป็นแบบใหม่ถ้าไม่ได้สังเกตมาก
ใช่ นี่แล้วก็
แล้วก็ภาษา